แฟนๆว่าไงเปลี่ยนสังกัดแล้วดังทุกคนจริงไหม เปิด ห้า อันดับดาราสาว อดีตเคยอยู่ช่องเจ็ด แต่ขอย้ายมาแจ้งเกิดที่ช่อง สาม ห้า แยม มทิรา นางเอกหน้าหวาน แยม มทิรา ก็เริ่มต้นจากการแสดงละครพื้นบ้านทางช่องเจ็ด ในเรื่องชยาเชษฐ์ก่อนที่ย้ายสังกัดมาช่อง สาม มีผลงานออกมามากมาย สี่ จั๊กจั่น อคัมย์สิริ นางเอกสุดฮอต จั๊กจั่นที่เพิ่งผันตัวมาเป็นนักแสดงอิสระ ย้ายออกจากช่องเจ็ดก็กำลังจะมีผลงานกับทางช่อง สาม ในละครเรื่องตุ๊กตาผี สาม แต้ว ณฐพร นางเอกชื่อดัง แต้ว ณฐพร ก็เคยได้ทำหน้าที่เป็นผู้ประกาศแจ้งการเข้ารายการของสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ด ก่อนจะย้ายมาเป็นนักแสดงเต็มตัวที่ช่อง สาม สอง แอฟ ทักษอร นางเอกสุดสตรอง แอฟ ทักษอร ก็แสดงละครเรื่องแรกในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ทางช่องเจ็ด ในเรื่องมิตรชัยบัญชามายาชีวิต ผลิตโดยบริษัท เจ เอส แอล Global Media จำกัด รับบทเป็นกิ่งดาวดารุณี ภรรยาคนแรกของคุณมิตรชัยบัญชา ก่อนจะย้ายมาสังกัดช่อง สาม หนึ่ง ชมพู่อารยา นางเอกซุปตา ชมพู่อารยา ก็มีผลงานทางช่องเจ็ดหลายเรื่อง ก่อนจะย้ายมาสังกัดช่อง สาม มีผลงานปังๆต่อเนื่องเช่นกัน